อีกหนึ่งเด็กสู้ชีวิตค่ะพี่ๆน้องวัย 16 ปีนะคะคือเข้าใจว่าพออายุเกิน 15 เนี่ยบางคนก็อยากจะช่วยเหลือครอบครัวทำงานพาร์ทไทม์เนาะอย่างน้อยๆได้เงินมาดูแลตัวเองได้ถ้าเกิดว่ามีเผื่อก็แบ่งเบาภาระผู้ปกครองแล้วก็เป็นการฝึกทักษะการใช้ชีวิตในหลายๆด้านด้วยน้องวัย 16 ค่ะเป็นเด็กฝึกงานร้านสะดวกซื้อแต่ปรากฏว่าโชคชะตาเล่นตลกกับครอบครัวนี้คุณผู้ชมน้องประสบอุบัติเหตุแล้วตอนที่คุณแม่มาเจอเนี่ย หัวใจทั้งดวงของคุณแม่แหลกสลายเลยค่ะ เปิดกล้องวงจรปิดดูก่อนค่ะ
มาต่อที่เหตุการณ์ระทึกค่ะที่เกิดขึ้นที่จังหวัดลำปางมีหนุ่มคนหนึ่งซิ่งรถเก๋งค่ะแบบย้อนศรมาเลยแล้วก็ชนวินาศสันตโรนะคะไปชนเข้ากับรถจักรยานยนต์ที่มีหนูน้อยวัย11 ขวบซ้อนคุณแม่อยู่ค่ะหลังจากนั้นล้มคว่ำทั้งแม่ทั้งลูกสิ่งที่หนุ่มวัย23 ปีคนนี้ทำก็คือวนรถกลับมาเพื่อที่จะเหยียบซ้ำค่ะ ยังไงคือถ้าอยู่ในเกณฑ์ที่จิตใจปกติดีก็ต้องโดนดำเนินคดีตามระเบียบแต่ถ้าไม่ใช่ยังคงป่วยจิตเวชอยู่ก็ต้องรักษาก่อนโดนดำเนินคดีค่ะ
เดี๋ยวพักกันสักครู่เดียวนะครับคุณผู้ชมช่วงหน้ามาเขย่าศรัทธาวงการผ้าเหลืองกันอีกแล้วเพจดังออกมาแฉเป็น episode เลยเมื่อวานคนตามข่าวหูผึ่งเลยฮะขึ้นชื่อว่าพระนักเทศน์ชื่อดังเนี่ยหลายคนบอกว่าลูกศิษย์ลูกหาเยอะแต่ปรากฏมีภาพมาเป็นเซตเลยหน้าคล้ายพระนักเทศน์ชื่อดังเจ้าสำนักรูปนี้ทำท่าโค้งโค้งโชว์บลูทูธตามรายงานระบุว่ามีการเสพสังวาสกับพระผู้ชายด้วยกันฮะ
ที่ว่ามีกระแสหยอกลุงหยอกล้อ
เป็นภาพท่านจริงไหม
อันนี้ยังไม่ทราบเพราะว่าภาพท่านบอกว่าเป็นภาพ AI ภาพอะไรนะมาแต่แต่งก็มีว่างั้นนะทำได้ทำครับ
คุณเชื่อเรื่องพลังใจไหม
พี่มาสู้ไปด้วยกันนะครับ
ไม่มีคำว่าสู้ ว่าได้หากใจ
เป้าหมายถึงวัย
พลังใจไม่มีท้อ
สู้ไปด้วยกันกระทิงแดง
โลตัส กรอบ อร่อย ทุกที่ ทุกซองโลตัส
ได้เวลา ว้าว กับ Toyota Festival โรพรมแดงลดลุ้น ว้าว ออกรถวันนี้ รับโปรโมชั่นดีๆ และว้าวได้อีกกับของรางวัลอีกมากมาย สแกนก่อน ว้าวก่อน ถึง 31 กรกฎาคมนี้
กินน้อยเสี่ยงขาดสารอาหารนะครับ
อยากไปดูดอกไม้แล้ว
วัยนี้เรื่องกินเนี่ยยากแต่เรื่องเที่ยวไม่มีถอย
คุณยายจะไปจริงหรอ
ไปนู่นแล้ว
ตามมาแล้ว
ใส่ใจตัวเองและเสริมด้วยใหม่ Ensure Go Advance Pro มี YBG และสังกะสี สังกะสีมีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกันพร้อม HMB
สวยจัง
คุณยายสวยกว่า
วัยเก๋าเราภูมิใจชัวร์ ใหม่ Ensure Go Advance Pro
แค่ผมสวยเปล่งประกายก็ shine ได้ไม่ง้อเพชร ใหม่ Sunsilk Diamond Shine ด้วยเคราติน ช่วยบำรุงให้ผมเงางามกว่า 5 เท่าทันที ผมสวยเปล่งประกายเหมือนเพชร Sunsilk Diamond Shine
เหงื่อออก ก็หอมนาน ด้วยไฮยีนชนะกลิ่นเหม็น พิสูจน์เลย
ความสมบูรณ์แบบแบบญี่ปุ่น ไม่ใช่แค่ดีไซน์ แต่ยังใส่ใจในทุก detail โตชิบะ Japan Origin Craft ที่ดีไซน์ ใส่ใจทุก detail
ล้างจานสะอาดแค่ผิว พอเหรอ ใหม่ Lipon F Extra Hygienic ด้วย 3 พลังทำความสะอาดจากธรรมชาติ ช่วยขจัดคราบ 99.99%
ไม่ต้องล้างซ้ำ
ไลปอน F สูตรใหม่ Extra Hygienic
เมื่อมีอาการปวด เลือกไทเลโนล 8 ชั่วโมง พาราเซตามอล 650 มิลลิกรัม เม็ดยา 2 ชั้น ตัวยาชั้นแรกจะแตกตัว จากนั้นตัวยาส่วนที่เหลือจะค่อยๆ แตกตัว ช่วยบรรเทาอาการปวดนาน 8 ชั่วโมง เรื่องอาการปวดวางใจไทเลโนลอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
กินได้กลิ่น ช่วยจัดการกลิ่นปากต้องดาลี่ Double Action มีดาลี่มินสกัดเข้มข้น ช่วยลดแบคทีเรีย 99%ปากหอมทันที ต้องดาลี่ Double Action ใช้เลย
โลตัส กรอบ อร่อย ทุกที่ ทุกซองโลตัส
วาสลีนกลูตาไฮยา ผสานกลูตาโกลและไฮยาลูรอน ประสิทธิภาพเหนือกว่าวิตามินซี 70 เท่า สัมผัสเซรั่มแตกตัวเป็นน้ำ ช่วยจัดการผิวหมองคล้ำ เผยผิวด้วยฉ่ำวาวใสเล่นแสง ด้วยกลูตาไฮยาสูตรใหม่
เหงื่อออก ก็หอมนาน ด้วยไฮยีนชนะกลิ่นเหม็น พิสูจน์เลย
งานเสร็จแล้ว
โฟมอสโอเมก้ามี DHA เพิ่มขึ้น 60% โอเมก้า 369 ผสมได้อาหาร PDX
ให้แม่ครับ
โฟมอสโอเมก้า 369
แม่เหรียญแจกทองให้พี่น้องทั่วไทย
อร่อยแซ่บกับแม่เหรียญแล้วลุ้นทองตลอดปี รวม 200 รางวัล มูลค่ากว่า1,200,000 บาท ถึงวันที่ 27 พฤศจิกายน 2568 ตัดฉลากผลิตภัณฑ์แม่เหรียญชนิดใด ขนาดใดก็ได้ เขียนชื่อที่อยู่และหมายเลขโทรศัพท์ ส่งมาที่ตู้ปน134ปนสภาษีเจริญ กรุงเทพ 10160 ส่งรอบไหนลุ้นรางวัลรอบนั้น
จับฉลากครั้งที่ 3 วันที่ 25 กันยายน 2568 ประกาศรายชื่อผู้โชคดี วันที่ 30 กันยายน 2568 ในรายการตามอำเภอจาน Facebook ตามอำเภอจาน และ Facebook แม่เหรียญค่ะ
สนับสนุนโดยสายไฟฟ้าฟูลเลอร์ คามิโลซานเอ็ม ปราดยาเวลเนส สหคลินิก
มองเฟอร์น้ำแร่แบรนด์แรกในไทย ที่ได้รับรางวัลด้านรสชาติ Diamond Taste Award 7 ปีซ้อน
อะไรดีบุ๋มก็ว่าดี สบู่เบนเนตยืนยันว่าดีจริง ด้วยยอดขายอันดับ1 10 ปีซ้อน
7:47 นาทีนะครับคุณผู้ชมวงการพระเหลืองบ้านเราไม่เคยว่างเว้นจากข่าวฉาวเลยนี่ก็แปลกใจนะว่าการที่เรานำเสนอข่าวเพื่อเป็นการช่วยกันกระตุ้นเตือนแล้วก็ป้องปรามไม่ให้เกิดพฤติกรรมแบบนี้ซ้ำรอยจากตัวอย่างของเคสก่อนหน้าที่ถูกกวาดล้างกันไป
ค่ะ
ทำไมมันไม่ได้กระตุ้นให้ยับยั้งชั่งใจกันเลยเหรอ
ไม่น้อยลงเลยอ่ะ
แล้วเนี่ยคือสิ่งที่มีการไปขุดไปคุ้ยไปแฉออกมายังไม่นับรวมไอ้เคสที่หมกเม็ดกันอยู่ตามวัดต่างๆที่เราไม่รู้อีกนะครับแต่ว่าครั้งนี้สะเทือนเลยเพราะว่าเพจดังอย่าง CSILA เขาออกมาแฉมาเป็นซีรีส์เป็น episode เลยฮะเป็นพระรูปหนึ่งที่เปลือยกายล่อนจ้อนบางรูปก็หันหลังโชว์บลูทูธทั้งเรือนร่างบางรูปก็นอนแล้วก็แลบลิ้นออกมากระดกไปเขี่ยไปเขี่ยมาแบบนี้ดูแล้วอุจาดลูกตานะครับคุณผู้ชมตามรายงานบอกว่าหน้าตาไปคล้ายกับพระมหานักเทศชื่อดังจากแดนอีสาน
แล้วเขามีรอยสักคล้ายกันเลยนะ
แล้วรอยสักของพวกนี้มันเป็นของเฉพาะตัวมันไม่ใช่ว่าจะเหมือนกันซ้ำๆกันไปทั่วเดี๋ยวรอเจาะรายละเอียดเรื่องนี้กันได้เลยนะครับแต่ว่าตอนนี้พาไปดูเรื่องของอุบัติเหตุกันก่อนรถกระบะตู้ทึบคันนี้ครับคุณผู้ชมแล่นมาด้วยความเร็วแล้วก็ไปพุ่งชนมอเตอร์ไซค์จนมีผู้เสียชีวิตนะครับแต่กลายเป็นว่าคนขับรถจอดรถคิดว่าจะลงมาดูไม่ดูครับวิ่งหลบหนีไปฮะ
ค่ะ
มีความผิดเพิ่มเติมนอกเหนือจากการประมาทแล้วก็ชนด้วยครับ
อีกหนึ่งเหตุการณ์ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครค่ะคุณผู้ชมเป็นหนุ่มคนหนึ่งซิ่งรถมอเตอร์ไซค์แล้วเสียหลักและจุดที่เขาหลุดออกไปถังขยะค่ะ แล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเน้นปลอดภัยนะแล้วยิ่งเป็นเขตชุมชนแบบนี้ขับเบาๆขี่เบาๆดีกว่านะ
ต่อให้ไม่มีคนนะจะยิ่งชิลเลยเนาะช้าได้ช้าปลอดภัยกับตัวเองมากกว่าค่ะ
ค่ะไปดูอีกหนึ่งอุบัติเหตุค่ะที่เกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรัมย์รถจักรยานยนต์ชิดขวารอกลับรถอยู่ตามองไปข้างหน้าไม่มีใครเห็นข้างหลังค่ะอยู่ๆมีรถบรรทุกน้ำมันขับมาด้วยความเร็วชนท้ายจนคนขี่รถจักรยานยนต์ตัวกระเด็นรถกระดอนค่ะ
กับที่เรื่องที่เกริ่นกันไว้นะครับคุณผู้ชมก็ต้องขอออกตัวก่อนนะครับว่าทุกครั้งที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับความฉาวของวงการพระเหลืองเนี่ยรายการของเราไม่เคยมีเจตนาที่จะทำร้ายหรือบ่อนทำลายวงการสงฆ์เลยแต่เพื่อป้องกันที่จะ
ค่ะ
ช่วยกันกำจัดอะไรที่มันเป็นมลทินของศาสนาเนี่ย
เหลือบไหลศาสนา
ให้มันออกไป
รวมไปถึงการตรวจสอบด้วยเพราะบางครั้งมีแต่คลิปออกมาแล้วคนก็พูดกันไปว่าเอ๊ะใช่หรือเปล่าใช่พระรูปนั้นไหมใช่พระรูปนี้ไหมพวกเราช่วยกันตรวจสอบค่ะ
ใช่ครับแล้วเราทั้ง3คนเอาเข้าจริงเป็นชาวพุทธเราอยากจะให้ชาวพุทธทุกคนเนี่ยได้กราบไหว้พระทุกรูปได้อย่างสนิทใจจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยรูปไหนที่พฤติกรรมไม่สมควรจะอยู่ในผ้าเหลืองเอาออกไปให้หมดเลยนะครับครั้งนี้เพจดังเนี่ยออกมาแฉครับคุณผู้ชมดูจากลักษณะแล้วคล้ายกับพระนุ่งเหลืองห่มเหลืองนะครับแต่ปรากฏว่ามีภาพเข้าไปอยู่ในสถานที่ที่ดูแล้วไม่ใช่วัดน่าจะเป็นโรงแรมแล้วก็ถ่ายรูปสยิวชนิดที่เรียกได้ว่าเปลือยทั้งเรือนร่างหันหน้าหันหลังมีหนำซ้ำบางรูปนี่มีการแลบลิ้นออกมาด้วยนะครับหลายคนที่เห็นคลิปครั้งนี้เนี่ยดูก็รู้ว่าจิตเป็นกุศลไหมที่การที่จะถ่ายรูปนั่งก้งโค้งหันบลูทูธให้กล้องอ้าวแล้วโดยเจตนาคือถ่ายไปทำไมในทางกฎหมายตรวจสอบได้อยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าถ้าสมมติถ่ายแล้วเก็บไปในมือถือตัวเองเนี่ยโอเคละเรื่องส่วนตัวแน่แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันหลุดไปในโลกออนไลน์อันนี้คือการนำข้อมูลลามกอนาจารเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์แล้วจะบอกว่าไม่ผิดได้ยังไง
ผิดพรบคอมนะคะ
แล้วการที่คนเป็นพระน่ะท่านไม่ได้ละซึ่งสังขารเหรอคะไม่ว่ารูปร่างรูปทรงจะเปลี่ยนไปยังไงแต่ว่าจิตใจที่แน่วแน่ในการฝักใฝ่ธรรมะนั่นคือสิ่งที่พระหลายๆรูปต้องพึงกระทำไม่ใช่หรือใช้คำว่าหลายๆก็ไม่ได้ด้วยเพราะว่ามันก็ควรจะต้องทั้งหมดนั่นแหละนะในการศึกษาพระธรรมนะคะแต่ว่าเราต้องเปิดโอกาสให้ท่านได้ชี้แจงก่อนนะคะคุณผู้ชมเนื่องจากว่ายุคนี้สมัยนี้เนี่ย AI ทำเหมือนอย่างภาพเนี่ยที่มาโก้งโค้งเปิดบลูทูธโชว์เอาจริงๆถ้าดูรูปแบบไม่เซ็นเซอร์เห็นยันสิวที่รูดอะคุณผู้ชม
เลยอะรอยด่างดำเห็นหมด
ที่ตกใจไม่ใช่อะไรหรอกว่าพี่กิ้งก็เห็นเหมือนกันเหรอ
คือมันเห็นได้ชัดขนาดนั้นก็เลยไม่แน่ใจว่าเอ๊ะเดี๋ยวนี้ AI เขาทำเหมือนเป็นไปได้หรือเปล่าว่าท่านเนี่ยจะโดนกลั่นแกล้งทำ AI ขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นรอยส่งรอยสักไม่รู้อะทนายความแจ้งความก่อนเลยว่าเนี่ยทำด้วย AI แล้วก็ทำให้ชื่อเสียงของท่านเสื่อมค่ะ